ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ ผมณเดชน์นะครับ วันนี้ มา อัปเดต ของ พืชกระท่อมกันต่อนะครับ ครับวันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆมา ดูเทคนิค ถึงการโน้ม กิ่งกระท่อม หรือว่าต้นกระท่อมของเรา เพื่อไม่ให้ต้นกระท่อมของเราฉีกขาดนะครับ ตอนที่ลมพัดมาแรงๆนะครับ และเราก็จะได้ทรงพุ่มที่ ใหญ่นะครับ ครับเทคนิคนี้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆทำการโน้ม กิ่งสลับ ด้านกันนะครับ อย่าง ในรูปนะครับ ถ้ากิ่ง อยู่ทางด้านขวานะครับ เราจะโน้มไปทางด้านซ้ายนะครับ ครับ ถ้ากิ่ง ทางด้านซ้ายนะครับ เราจะทำการโน้มไปทางด้านขวานะครับ เพื่อป้องกันเนื้อไม้ หรือกิ่งกระท่อมของเราฉีกขาด นะครับ ตรงนี้เป็นเทคนิคที่ว่า เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับต้นกระท่อมของเรา เพื่อนๆสามารถนำไป ปรับใช้กันได้นะครับ อย่างรุ่นนี้ เป็นรุ่นเล็กที่ว่าผมเพิ่งปลูกก็ ประมาณไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ผมก็ได้ทำการโน้ม นะครับ เพราะว่า อายุต้นก็พอสมควรนะครับ ก็โต พอประมาณนะครับผมครับ ถ้าหากว่า เรา โน้ม ไปทางด้านที่กิ่งแตกขึ้นมานะครับ มันจะทำให้ กิ่งฉีกหักนะครับ ตอนที่เรา โน้มเก็บใบหรือว่า ตอนลมพัดแรงๆนะครับ ตรงนี้ก็เกิดความเสียหาย ให้แก่ต้นกระท่อมของเราได้นะครับ ครับ เพื่อนๆ สามารถนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ถึงเทคนิคนี้ผมใช้มาแล้วนะครับ ก็ได้ผล พอสมควรนะครับผม ครับ นอกจากว่า ป้องกันการลมกระโชก ตอนลมพัดแรงๆฉีกขาดแล้วนะครับ เราจะทำการเก็บใบหรือว่า ทำอย่างอื่นนะครับ เช่นฉีดปุ๋ยฉีดยามันก็ให้นะครับ คนเก็บก็ชอบนะครับ อย่างของผม ผมจะโน้มนะครับ เป็น ช่วงๆนะครับ เป็นรุ่นๆ พอต้นโตสูงพอประมาณผมจะโน้มนะครับ เพื่อทำให้คนที่ว่าเข้ามาเก็บใบนะครับ เก็บใบได้ง่ายขึ้นนะครับ เขาก็ เก็บได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผม นำเทคนิคมาบอกเพื่อนๆกัน แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ นะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจนะครับ กด Subscribe นะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ และกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะไม่ได้พลาด คลิป ในตอนต่อๆไปนะครับ ครับ พบกัน